เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เนี่ย ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ใครที่ใจไม่ถึงอย่าฟัง เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะจิตตกแน่นอน ใครที่ยังไม่กล้าฟังตอนนี้นะครับ ผมแนะนำให้แชร์เอาไว้ฟังตอนเช้าจะดีกว่า เรื่องนี้มันเกี่ยวกับการบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ แต่ดันไปทำในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยบอกว่าจะไม่ทำ ทีนี้เรื่องราวความน่ากลัวทุกอย่างมันก็เกิดขึ้น ผมอยากให้ทุกคนลองหลับตาแล้วก็จินตนาการภาพไปตามผมนะครับ เรื่องนี้มันเป็นประสบการณ์ที่คุณแนนเขาเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้เองครับ ผ่านมาประมาณสองปีนี้เอง เรื่องนี้มันก็มีอยู่ว่า คุณแนนเขามีรุ่นน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องฟ้า น้องฟ้าเนี่ยเขาเป็นลูกสาวคนสุดท้องของครอบครัวนะ ด้วยความที่ว่าตอนนั้นพ่อแม่ของเขาก็อายุเยอะแล้ว แต่ว่าดันมีน้องฟ้าเป็นคนสุดท้องติดออกมา ก็เลยทำให้น้องฟ้าเนี่ยเกิดมาแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ป่วยบ่อยแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพตั้งแต่เพิ่งคลอดเลยแหละ ทีนี้คุณพ่อคุณแม่เขาก็เลยพาไปหาที่พึ่งทางใจ มันก็มีคนในละแวกบ้านเนี่ยเขาบอกว่า นี่ลองไปไหว้ศาลตายายตรงนี้ดูสิ เขาว่าศักดิ์สิทธิ์นะ อ่ะ ทีนี้พ่อแม่เขาก็เลยตัดสินใจไปไหว้ดู อย่างน้อยมันก็ไม่เสียหาย แต่ตอนนั้นเขาก็ยังรักษาควบคู่ไปกับการรักษาพยาบาลอยู่นะ และในตอนที่เขาไปไหว้บนบานเนี่ย เขาก็บอกว่าขอให้ลูกของเขาเนี่ยแข็งแรง ขอให้ลูกเขารักษาหาย โดยที่ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาออกโรงพยาบาลบ่อยๆ ในตอนนั้นน้องฟ้าก็อายุประมาณสัก ห้าหก ขวบนะ คือการบนบานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่ใครๆเขาก็ทำกันใช่ไหม แต่ที่มันแปลกก็คือ พ่อแม่เขาเนี่ยดันไปบนบานเอาไว้ว่า ถ้าลูกเขาหายดี หายป่วย กลับมาเหมือนเด็กปกติทั่วไปเนี่ย เขาจะไม่ให้น้องฟ้ามีคู่ชีวิต จะไม่ให้แต่งงาน แต่ที่คุณแม่เขาบอกเอาไว้แบบนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุผลบางอย่างซ่อนเอาไว้อยู่นะ เหตุผลของเขาก็คือว่าเขาสงสารลูก ก็คือว่าน้องฟ้าเนี่ยเขาป่วย แล้วก็มีโรคประจำตัวอยู่หลายอย่างเลย กลัวว่าถ้าไปมีคู่ชีวิตแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมา มันจะมีปัญหาครอบครัวหรือว่ามันจะเป็นภาระหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น แต่ที่มันแปลกก็คือ พอเวลาผ่านไป น้องฟ้าก็อาการดีขึ้น ดีวันดีคืนเลย จนเขาก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิม ไปโรงเรียนก็ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนได้ เล่นกีฬาได้ทำอะไรได้หมด ใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติทุกอย่าง จนเวลาก็ผ่านมานานพอสมควร จากวัยเด็กอนุบาล มันก็ผ่านมาจนถึงวัยที่น้องฟ้าเนี่ยต้องเรียนเข้ามหาลัย ทีนี้พอขึ้นมหาลัยด้วยวัยที่มันเป็นธรรมชาติของวัยรุ่นนะ น้องฟ้าเขาก็มีแฟน แล้วผู้ชายคนเนี้ย คนที่มาเป็นแฟนน้องฟ้าเนี่ย เขาก็คบหาดูใจกับน้องฟ้ามาตั้งแต่เรียนมหาลัยชั้นปีหนึ่ง จนกระทั่งจบออกมา ทั้งคู่ก็แยกย้ายไปทำงาน แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังคบหากันอยู่นะ คือพูดง่ายๆว่าน้องฟ้ากับผู้ชายคนเนี้ยคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียน พอมันมาถึงช่วงเวลาหนึ่ง เขาก็มาคิดกันว่า เออ อยากแต่งงานเพื่อสร้างครอบครัวเหมือนกันเนาะ ทั้งคู่ทั้งน้องฟ้าแล้วก็ตัวของผู้ชายคนเนี้ย ก็เอาเรื่องราวไปบอกกับผู้ใหญ่ พวกผู้ใหญ่ของทั้งคู่ก็ตกลงปรงใจเห็นด้วยให้ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกัน แล้วในการแต่งงานเนี่ยมันก็จะมีวันมั่นกับวันแต่งใช่ไหม เช่นวันนี้เราก็จะจัดงานมั่น พรุ่งนี้ก็จะจัดงานแต่งประมาณนี้ พิธีก็จัดกันไปตามปกติ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น พอหลังจากงานมั่นเสร็จปุ๊บ ก็เริ่มส่งแขกกลับบ้าน น้องฟ้ากับแฟนเขาเนี่ยก็มานั่งคุยกันทีหลังว่า เขาเห็นเป็นตากับยายคู่หนึ่งอยู่ในงานด้วย แล้วตายายคู่เนี้ยเขาก็ถือห่อผ้าสีขาวอะไรมาสักอย่างด้วยอะ น้องฟ้าเขาก็ถามแฟนเขาว่า เนี่ย ตัวเองเห็นตายายสองคนนั้นไหม ทำไมถึงไม่เรียกเข้ามาในงานด้วยล่ะ แฟนน้องฟ้าเขาก็บอกว่า อ้าว เห็นเหมือนกัน ก็ตอนแรกคิดว่าเป็นญาติของเธอ ก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ย เห็นเหมือนกันหมด แต่ว่าต่างคนก็ต่างคิดว่าเป็นญาติของอีกฝ่ายหนึ่ง ก็เลยไม่ได้มีใครชวนเข้ามาในงาน ทั้งคู่ก็เลยเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่า เนี่ยเขาเห็นคุณตาคุณยายรูปร่างลักษณะแบบนี้แบบนี้ เขาเป็นญาติของเราหรือเปล่า ปรากฏว่าทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ปฏิเสธกลับมาบอกว่า ตายายที่มีลักษณะแบบเนี้ยไม่มีญาติเราแน่นอน น้องฟ้าเขาก็เล่าให้ฟังว่าลักษณะของตายายที่น้องฟ้าเห็นเนี่ย คือค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึง คือตากับยายคู่เนี้ยเขามาในงาน แต่ว่าเขาไม่ได้เข้ามาร่วมในงาน เขามานั่งยองๆเหมือนคนแก่สมัยก่อนอะอยู่ตรงหน้าประตู แล้วมันก็มีห่อผ้าสีขาวอะวางเอาไว้อยู่ข้างหน้า แต่อันนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนในงานอะเห็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเลยก็คือน้องฟ้ากับแฟนเขาเนี่ยเห็นชัวร์ๆ แต่ทางพ่อแม่เนี่ยจะเห็นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ พอเขาเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง ก็เหมือนกับว่า พ่อน้องฟ้าเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย เราเคยไปบนบานกับศาลตายายเอาไว้ตอนที่น้องฟ้ายังเด็กนี่หว่า พอคุณพ่อเขานึกได้แบบนั้นน่ะเขาก็ไปหาธูปหาเทียนมา แล้วก็มาจุดกลางแจ้ง เหมือนกับพูดอะไรสักอย่างนะ คือเขาก็พูดอยู่กลางแจ้งเขาไม่ได้ไปที่ศาลนะ คราวนี้พอพ่อเขาทำพิธีอะไรกลางแจ้งของเขาเสร็จเนี่ย เขาก็เดินเข้ามาในบ้าน แล้วก็มาบอกกับน้องฟ้าว่า เนี่ย พ่อเคยบนบานกับศาลตายายเอาไว้ว่าจะไม่ให้น้องฟ้าเนี่ยแต่งงานแต่ว่าพ่อก็ลืมแล้วพรุ่งนี้เนี่ยน้องฟ้าจะแต่งงานพ่อก็ไม่ได้ไปขออนุญาตตายายเลย แม่เขาก็พยายามคิดในแง่ดีนะว่าเออ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกนี่เราก็บอกตายายเขาแล้วมันไม่มีอะไรหรอกมั้ง จนมาถึงวันรุ่งขึ้นมันก็เป็นพิธีงานแต่ง ในงานเนี่ยทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีราบรื่นหมดไม่ได้มีอะไรติดขัดเลย แต่ว่าหลังจากงานแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยในช่วงเย็น ทางญาติของฝั่งเจ้าบ่าวก็คือเขาก็ทยอยกันกลับต่างจังหวัดกันหมดแล้ว เพราะว่าฝ่ายของเจ้าบ่าวเนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัดกันหมดเลย ทีนี้พอคุณพ่อคุณแม่ฝั่งเจ้าบ่าวเขาจะกลับเนี่ย แฟนน้องฟ้าเขาก็อาสา ขับมอเตอร์ไซค์นำทางไปส่งคุณพ่อคุณแม่ที่ปากทางถนนใหญ่ เพราะว่าพ่อแม่เขาเนี่ยมันก็ไม่คุ้นชินเส้นทาง เพราะทางเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยมันก็ซับซ้อน คือถ้ามันไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ยมันต้องหลงแน่นอน แฟนเขาก็เลยอาสาขับมอเตอร์ไซค์นำทางไปส่ง ตอนนั้นคุณฟ้าเขาก็เก็บข้าวเก็บของรอ ทีนี้เวลามันก็ผ่านไปนานมากแล้วแต่ว่าแฟนเขาก็ยังไม่กลับเข้ามาสักที ก็รอแล้วรออีกก็ยังไม่กลับมา รู้สึกว่ามันจะนานเกินไปแล้ว ดูเวลาก็เกือบประมาณสักครึ่งชั่วโมงละ แต่ปกติเนี่ยแค่ขับรถออกไปตรงปากทางถนนใหญ่อะมันใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที พอคุณฟ้าเขาจะโทรหาแฟนเขาก็ปรากฏว่า แฟนเขาไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือติดไปด้วย ทีนี้น้องฟ้าเขาก็เริ่มกังวลแล้วว่า ทำไมมันถึงนานผิดปกติ เวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปเกือบจะเป็นชั่วโมงละ อยู่ๆมันก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับมาที่บ้าน ซึ่งมอเตอร์ไซค์คันนั้นเนี่ยมันเป็นมอเตอร์ไซค์ของผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ขับรถมาที่บ้านน้องฟ้า พอเขามาถึงหน้าบ้านเนี่ยเขาก็ตะโกนแบบตกอกตกใจเลยว่า ซักซักเอ้ย ลูกเขยมึงโดนรถสิบล้อชนน่ะ ศักนี่ก็คือพ่อของน้องฟ้านะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะว่ารถมันชนเบาหรือว่าชนแรงขนาดไหน พอเขาพูดมาแบบนี้เนี่ยทั้งคุณพ่อคุณแม่หรือว่าตัวน้องฟ้าเองก็ตามก็กระวนกระวายใจ รีบพากันขับรถออกไปดูที่ถนนใหญ่ตรงจุดเกิดเหตุ พอไปถึงถนนใหญ่ปุ๊บก็เห็นว่ามันมีคนมุงดูกันเต็มไปหมดเลย แล้วก็เห็นว่ามันมีรถกู้ภัยอ่ะจอดอยู่ด้วย คือตอนนั้นน่ะมันเป็นไทยมุงทั้งหมดอ่ะมันก็มองไม่เห็นว่าแฟนตัวเองเนี่ยเป็นยังไง ทุกคนที่ไปตอนนั้นก็ใจคอไม่ดีกันหมดทุกคนเลย พอได้ไปเห็นเหตุการณ์ใกล้ๆเนี่ยน้องฟ้าเขาก็เข่าทรุดลงไปกองกับพื้นล้มลงตรงนั้นเลย เพราะสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็คือ สภาพแฟนของเธอเนี่ยเละไม่เป็นชิ้นดีเลย เนื่องจากว่าเขาโดนรถสิบล้อชน พอชนเสร็จปุ๊บเนี่ยล้อมันก็ทับร่างของแฟนเธอ คือชิ้นส่วนบนร่างกายเนี่ยมันก็ติดไปกับล้อรถด้วย พอผมเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าผมอยากจะร้องไห้ตามเลยนะ คือผมรับไม่ได้ว่ะผมนึกถึงภาพว่า ถ้าเป็นคนที่เรารักเนี่ยเราเจอแบบนั้นเราจะทำใจยังไงคือไม่อยากนึกภาพตามเลย ทีนี้พอพี่กู้ภัยเขาเก็บศพเก็บอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไอ้พวกชิ้นส่วนที่มันเป็นชิ้นเล็กๆที่มันหลุดออกมาจากร่างกายเนี่ย เขาก็เอาผ้าขาวมาห่อเอาไว้อีกผืนหนึ่ง ซึ่งพอเขาเอาห่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ทำให้น้องฟ้าตกใจ แล้วก็นึกถึงภาพนั้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งว่า ห่อผ้าสีขาวที่กู้ภัยกำลังถือมา มันเหมือนกับห่อผ้าสีขาวที่ตายายคู่นั้นน่ะ ถือมาด้วยตอนที่อยู่ในงานมั่นเลย คือลักษณะทุกอย่างมันเหมือนกันจนน่าตกใจมากๆ พอเขาเห็นแบบนั้นน่ะเขาก็ร้องห่มร้องไห้จนเป็นลมไปอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก่อนพวกพี่ๆมูลนิธิเขาจะกลับกันเนี่ย เขาก็เดินมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่า ก่อนที่พวกมูลนิธิจะมากันเนี่ยเขาเห็นคนแก่สองคน นั่งเฝ้าศพอยู่ตรงบริเวณข้างถนน เขาก็ถามว่าคนแก่สองคนเนี้ยใช่ญาติคุณไหม เพราะว่าพอพวกพี่ๆกู้ภัยเขาจอดรถเสร็จแล้วเนี่ยกำลังจะลงไปอ่ะ ก็ปรากฏว่าคนแก่สองคนเนี้ย เขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ทางพ่อแม่เขาก็ปฏิเสธมาบอกว่าไม่ใช่ไม่รู้จักเหมือนกัน หลังจากผ่านวันนั้นมาก็คือจัดงานแต่งยังไม่ทันไรเลย ก็ต้องมาจัดงานศพต่อ สภาพจิตใจน้องฟ้าตอนนั้นเนี่ยมันคือแบบแย่มากๆอะในตอนนั้น แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้อะได้แต่ต้องยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้ จนกระทั่งเวลามันก็ผ่านพ้นไปประมาณ สองสาม ปี ปรากฏว่าน้องฟ้าเขาก็เจอคนรู้ใจคนใหม่ คือมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะนะ ความรักมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เขาก็คบหาดูใจกับผู้ชายคนใหม่คนนี้มาเรื่อย แต่เขาบอกกับทางบ้านเอาไว้ว่าเขาจะไม่แต่งงานใหม่อีกแล้ว แต่ว่าตัวน้องฟ้าเองเนี่ยเขาอยากที่จะมีครอบครัว อยากที่จะมีลูก แต่ว่าทางฝ่ายชายเนี่ยเขาก็ไม่เคยรับรู้เรื่องราวอดีตของน้องฟ้ามาก่อนเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง พอทั้งคู่เขาตัดสินใจที่จะมีลูกเนี่ย ฝ่ายชายเขาก็บอกว่า ผมไม่แต่งงานก็ได้นะ แต่ว่าผมอยากจะจัดพิธีเล็กๆเป็นพิธีผูกข้อไม้ข้อมือให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับรู้แค่นั้นก็พอคุณจะว่ายังไง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยน้องฟ้าเขาก็มีเจ้าตัวเล็กอยู่ในท้องอ่อนๆแล้วนะ เขาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่เขาอีกรอบหนึ่ง หัวอกคนเป็นพ่อแม่เนี่ยเขาก็คิดในแง่ดีเสมอแหละว่า ลูกอ่ะเกิดมาครั้งเดียวในชีวิตก็อยากจะให้มันสมหวัง เขาก็เลยบอกไปว่างั้นก็จัดเป็นงานเล็กๆก็พอไม่ต้องเอางานใหญ่โตเหมือนครั้งที่แล้วละ หลังจากนั้นเขาก็พากันไปไหว้ศาลตายายเหมือนกับว่าไปขออนุญาตนะนะ พอไหว้ศาลเสร็จแล้วหลังจากวันนั้นทางฝ่ายชายเขาก็บอกกับฝั่งพ่อแม่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเล็กๆนะเป็นเหมือนพิธีสู่ขออะไรประมาณนั้นนั่นแหละ พอนัดหมายทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่คิดเอาไว้ ในวันนั้นตอนที่แฟนเขากลับไปบ้านเนี่ย คือมันก็เป็นเวลาประมาณ สองสาม ทุ่มแล้ว แม่ของฝ่ายผู้ชายก็โทรมาหาน้องฟ้า เขาโทรมาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้มาเลย เขาบอกว่าแฟนของน้องฟ้าเนี่ย ถูกยิง ตอนนี้ไม่รู้อาการเป็นยังไงแต่ว่าถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว พอน้องฟ้าเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ใจหายแวบเลย คือมันทรมานหัวจิตหัวใจมากๆเลยนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าแฟนตัวเองเนี่ยจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างก็ไม่รู้ เขาก็รีบบอกพ่อบอกแม่เพื่อเตรียมตัวจะขับรถไปหา แต่ปรากฏว่าผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง แม่ของแฟนน้องฟ้าก็โทรมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็บอกว่า ลูกของเขาเนี่ย เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว หลังจากเหตุการณ์นี้เป็นต้นมาเนี่ยก็ทำให้น้องฟ้า สติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว คือพูดง่ายๆว่าเหมือนคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับประสาทไปเลยอ่ะ คือเขาต้องเข้าออกโรงพยาบาลประสาทเป็นว่าเล่นเลย เขาต้องรักษาตัวรักษาสภาพจิตใจในตอนนั้น ทีนี้ผมจะเล่าเหตุการณ์ที่แฟนของน้องฟ้าเขาเสียชีวิตนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือหลังจากที่แฟนเขากลับไปที่บ้านต่างจังหวัดเนี่ย เขาก็ไปจัดงานเลี้ยงเหมือนงานเลี้ยงสละโสดนะเพราะว่าพรุ่งนี้เขาก็เหมือนกับว่าจะแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ปรากฏว่าพอมันมีงานเลี้ยงเนี่ยเพื่อนฝูงมันก็อยู่กันหลายคนมันก็เสียงดังรบกวนคนแถวนั้น แล้วมันก็มีวัยรุ่นแถวนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่พอใจ เขาก็เอาปืนเนี่ยมาไล่ยิง ยิงทั้งตัวแฟนน้องฟ้าก็ดีหรือว่ายิงเพื่อนๆก็ตาม แต่ปืนเนี่ยมันดันมาโดนแฟนน้องฟ้าคนเดียวมันไม่ได้โดนเพื่อนคนอื่นเลย นี่ก็คือสาเหตุที่แฟนของเขาเนี่ยเสียชีวิตลง สุดท้ายแล้วน้องฟ้าเขาก็ไม่ได้แต่งงาน คือตอนนั้นเนี่ยสภาพจิตใจต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แย่มากๆ ไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนมาอธิบายนะ หนำซ้ำก็ยังมีลูกอ่อนอยู่ในท้องอีก หลังจากนั้นทางญาติผู้ชายเขาก็จัดพิธีงานศพทางศาสนาไป พอหลังจากเสร็จงานศพทุกอย่าง น้องฟ้าก็เหมือนเป็นคนที่เลื่อนลอย ดูช้าๆมึนๆ พูดง่ายๆว่าไม่เหมือนเก่าอะ ทั้งร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจ เหมือนคนที่เจอเหตุการณ์ที่ช็อกแล้วก็สะเทือนใจมากๆมาสองครั้งอะ และหนำซ้ำมันก็เป็นเรื่องเดียวกันด้วย หลังจากนั้นน้องฟ้าเขาก็รักษาตัวรักษาจิตใจเข้าออกโรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลา พอเวลามันผ่านไปท้องก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้คุณพ่อคุณแม่เขาก็บอกว่า สองเดือนก่อนที่น้องฟ้าจะคลอดเนี่ย ช่วงกลางวันน้องฟ้าเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลย แต่พอตกกลางคืนหรือว่าเข้านอนเนี่ย น้องฟ้าเขาจะมีอาการละเมอ แล้วก็พูดออกมาว่า ไม่เอา ไม่ให้ ไม่ไป พูดอยู่แค่แบบเนี้ย ไม่เอา ไม่ให้ ไม่ไป พอคุณแม่เขาเข้าไปปลุก น้องฟ้าก็บอกว่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แล้วเขาก็นอนต่อ และอาการแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นเกือบทุกคืนเลยนะ จนกระทั่งน้องฟ้าเนี่ยคลอด และหลังจากพอหลังคลอดมาเนี่ย ด้วยอารมณ์หรือฮอร์โมนของผู้หญิงหลังคลอดอ่ะ เขาก็ต้องการการเอาใจใส่จากสามี แต่น้องฟ้าเนี่ยเขาต้องอยู่ตัวคนเดียว มันก็เลยทำให้มีอาการซึมเศร้าเกิดขึ้น และยิ่งมาบวกกับฮอร์โมนหลังคลอดไปอีก มันก็เลยไปกันใหญ่ทีนี้ เขาก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการแบบเนี้ยมาจนเกือบปี ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวทำอะไรคนเดียว หลังๆมานี่น้องฟ้าเขาเริ่มมีอาการที่จะทำร้ายตัวเองละ ยิ่งผ่านเวลานานไปนานไป อาการมันก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ พอลูกเขาอายุครบหนึ่งขวบเนี่ย น้องฟ้าเขาก็ฝันว่า มันมีคนมาพูดกับเขาทุกคืนว่า เขาจะมาเอาลูกไป ถ้าเขาไม่ได้ลูกไปเนี่ย เขาก็จะมาเอาแม่ไปแทน แต่เขาก็ไม่รู้นะว่าคนที่มาบอกเนี่ยคือใคร คือเขาได้ยินแค่เสียงอย่างเดียวเลย แล้วฝันแบบเนี้ยมันก็ฝันบ่อยเหลือเกิน พอน้องฟ้าเขาเจอแบบนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้าทุกวันเนี่ย พ่อแม่เขาก็เลยคิดว่าจะต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลที่มันเกี่ยวกับจิตเวชแล้วล่ะ ก็ให้ไปนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละ น้องฟ้าเขาก็รักษาตัวอยู่นานเหมือนกันนะ ประมาณเกือบปีเลยแหละ หลังจากที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างเนี้ย อาการมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ หมอเขาก็เลยอนุญาตให้กลับบ้านได้ แต่ว่าก็ยังต้องกินยารักษาตัวอยู่นะ หลังจากกลับมาถึงบ้านปุ๊บ อาการน้องฟ้าก็เริ่มที่จะดีขึ้น แต่ว่าเรื่องแปลกๆเนี่ยมันก็ดันมาเกิดขึ้นกับลูกของเขาแทน คือในทุกๆคืนเนี่ยหลังจากวันที่น้องฟ้ากลับมาถึงบ้านน่ะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่หรือว่าตัวน้องฟ้าเองก็ตามอ่ะ ช่วงดึกๆหรือแม้กระทั่งตอนที่นอนไปแล้วก็ตามอ่ะ เขาจะเห็นว่าลูกอ่ะ ลุกขึ้นมาท่ามกลางดึก แล้วก็มาเล่น เหมือนกับว่ามีคนมาเล่นกับเด็กอ่ะ เด็กเขาก็เล่นไปหัวเราะไปตามภาษาของเขาอ่ะนะ ทีนี้น้องฟ้าเขาก็ถามไปว่าหนู หนูเล่นกับใครลูก ไอ้เจ้าตัวเล็กมันก็บอกมาว่า เล่นกับพ่อตายาย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดชัดเจนนะนะมันเป็นภาษาเด็กประมาณสองขวบอะ แต่สิ่งที่เขาพูดออกมาแล้วก็จับใจความได้ก็คือเล่นกับพ่อแล้วก็ตายาย พอทุกคนในบ้านเขาได้ยินแบบนั้นน่ะก็พากันตกใจแต่ก็ยังคิดในทางที่ดีว่า มันอาจจะเป็นจินตนาการของเด็กวัยนี้แหละที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเล่นคนเดียว คือถ้าอาการแบบนี้มันเป็นแค่วันสองวันเนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอก แต่นี่ไม่ใช่ มันเป็นแบบเนี้ยอยู่เป็นเดือน จนเวลาผ่านไปไม่นาน คุณแนนคนที่เอาเรื่องน้องฟ้ามาเล่าให้ฟังเนี่ย เขาก็มาเล่าให้ฟังต่อว่า หลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์ น้องฟ้า ก็ตัดสินใจ ผูกคอเสียชีวิตอยู่ในห้องตัวเอง โดยที่ก็มีลูกน้อยอ่ะ นั่งเล่นอยู่ข้างๆศพแม่ อันนี้คือคุณพ่อคุณแม่เขามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่า ตอนนั้นน่ะเขาเปิดประตูห้องน้องฟ้าเข้าไป ก็เจอน้องฟ้าเนี่ยเป็นศพแขวนคออยู่ในห้องแล้ว ส่วนลูกตัวน้อยเนี่ยก็นั่งเล่นอย่างสนุกสนานเรียกตายายตายายอยู่แบบเนี้ย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณแนนเขานำมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยทางคุณแนนเขาก็ไม่ได้เล่าให้ฟังนะว่า สาเหตุของน้องฟ้าที่เขาผูกคอเสียชีวิตเนี่ยมันเพราะอะไรกัน แต่ถ้าจะให้ผมวิเคราะห์เนี่ยมันก็มีอยู่สองทางเท่านั้นคือ หนึ่ง ความป่วยจากโรคซึมเศร้า คือคนกลุ่มนี้เขาคิดว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยมันคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว เราไปห้ามมันไม่ได้เลยเพราะว่ามันเกี่ยวกับสารเคมีในสมองที่มันสั่งออกมาแบบนั้น สอง คืออาจจะเป็นตายายที่ไปบนบานไว้ก็ได้หรือว่าเสียงที่ได้ยินในความฝันว่า เขาจะมาเอาชีวิตลูกน้องฟ้าไป แต่ถ้าไม่ได้ชีวิตลูกเนี่ยเขาก็จะมาเอาชีวิตแม่แทน มันก็เลยทำให้น้องฟ้าคิดอะไรบางอย่างที่มันบังคับร่างกายไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจปิดชีวิตตัวเองลง เพื่อให้ลูกเนี่ยอยู่รอดอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นที่ต่างออกไปเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยก็แล้วกันว่ามันมีสาเหตุอันไหนอีกบ้างที่มันจะเกิดขึ้นได้ ผมอยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนแต่ละคน คือเรื่องนี้เนี่ยผมยกให้เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดประจำสัปดาห์นี้เลย ทุกคนฟังแล้วรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้น่ากลัวมากๆคือมันมีเหตุผลรองรับทุกอย่างเลยนะ ยังไงก็ตามผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องฟ้าแล้วก็ครอบครัวไว้ด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะพลาดเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์นะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีครับ